คุณผู้ชมคะหลังจากที่ เฟซบุ๊ก ของแตงโมนั้นปลิวไปนะคะ ล่าสุดมีการเคลื่อนไหวแล้วค่ะ โดยมือมืดรายนั้นนะคะ ก็ได้มีการไปโพสต์ ไอ จี ของน้องแมวคุณแตงโมค่ะคุณผู้ชม นั่นก็คือ ไอ จี นี้ค่ะ Melon Monster นะคะ ลุงวิกเตอร์ พี่บวย น้องบ๊อบ หนูแบมบี้ ของคุณแตงโม ซึ่งไม่ได้มีการเคลื่อนไหวมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคุณผู้ชม ล่าสุดก็มีโพสต์โผล่เพิ่มขึ้นมา คือโพสต์ที่บอกว่านี่โมเอง คล้ายๆกับสตอรี่ที่ลงล่าสุดก่อนที่จะถูกปิดเพจไป เอ้ย ถูกปิด เฟซบุ๊ก ไปนะ คุณผู้ชมมาดู detail นี่ค่ะ เขาก็มาโพสต์ภาพนี้แล้วบอกว่านี่โมเองทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งโมไป โมก็จะแบบจะทำให้ความจริงปรากฏ โดยใช้ภาพนี้เป็นภาพที่โพสต์ลง ไอ จี หลังจากที่ เฟซบุ๊ก ถูกปิดแล้วก็ปลิวหายไปในช่วงประมาณเวลาตีสองครึ่งค่ะ ส่วนทางด้านสตอรี่ของ ไอ จี คุณผู้ชมจำภาพนี้ได้ไหม มันเป็นภาพที่อยู่ใต้โพสต์ที่เขาโพสต์คลิปของกติกลงไป เป็นภาพผู้หญิงที่อ้าปากรอรับยาที่กรอกลงมา เสมือนกับว่าโดนยานั่นแหละคุณผู้ชม เท่านั้นไม่พอจ้ะ ยังมีการโพสต์อีกนะ ในช่วงประมาณตีสามที่ผ่านมานี่เอง บอกว่าขอผู้ใจดีปล่อยเพจให้เราหน่อย เราจะเปิดวีรกรรม วีรกรรมเพื่อนรักเรา แล้วก็เป็นภาพกติกหันหลังมาเละๆกล้องนิดนึงนะ นี่คือภาพที่เรายังไม่เคยเห็นตามสื่อต่างๆ เป็นภาพที่คาดว่าน่าจะมาจาก iCloud หรือว่ามือถือของคุณแตงโมนี่แหละคุณผู้ชม แต่เรายังไม่รู้นะว่ามือมืดคนนี้ที่นำภาพนำอะไรมาโพสต์เพื่อที่จะแฉเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่ และเขามีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนจาก เฟซบุ๊ก มาสู่ ไอ จี น้องแมวของคุณแตงโมได้อย่างไรนั้น คือยังหาคำตอบไม่ได้นะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีแฟนๆก็เข้ามาบอกว่ารอเลยทุกคนคือเปลี่ยนจากโฟกัสที่ เฟซบุ๊ก มาตาม ไอ จี ไอ จี นี้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ายอด Follow เนี่ยจะพุ่งขนาดไหน สำหรับคืนนี้เนี่ยคาดว่าหลายคนก็ตั้งตารอดูเลยแหละว่าเอ๊ะ จะเกิดซีนใหญ่จะมีการแฉมีอะไรในค่ำคืนนี้หรือไม่ ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ